สวัสดีครับทุกท่านครับ เช้านี้นะครับ อยู่หน้าฟาร์มครับผม มาดูหิมาลายันแดงนะครับ เอาเปลือกออกแล้ว แต่ยังไม่ได้หุ้มพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะทำวันนี้แหละดูนะเห็นไหมครับ พอเรานำเปลือกออกปุ๊บก็จะขึ้นยอดใหม่แล้วก็จะติดลูกเลยดูไกลๆหน่อยนะครับ ดูข้างในเห็นไหมครับ นี่ แล้วก็เอาออกไปเยอะด้วยนะ ควันไปเยอะเลยควันไปเยอะเลยเนี่ยเต็มหมดเลย นะ วันนี้จะต้องให้เวลากับเขาตรงนี้บ้างนะครับ ไม่งั้นจะเสียหายแล้วก็จะหักนะครับเนี่ยแล้วก็จะตาย ก่อนจะ ห่อก็เอา น้ำยาเร่งรากนะสูตรของเราเองนะครับก็คือพวก ผงชูรสยาน้ำยาชูกำลังไม่ใช่น้ำยาดิ เครื่องบำรุงกำลังชูกำลังอะไรว่าไปนะ ขวดละ10 บาท อะไรก็ว่าไปกะปิบ้าง ใส่ลงไปแล้วก็คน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  ทาแล้วก็ตอนนะผม นู่นข้างบนก็มีคงต้องใช้บันไดบ้างแหละ นะ ที่ห่อแล้วก็มีนะครับนะที่ห่อแล้วก็มีนี่ ที่ห่อเรียบร้อยแล้วนะก็น่าจะ กำลังจะออกรากนะครับนะกำลังจะออกรากนะ กำลังจะออกรากนะครับเลยสูงเลยอาจจะมัวมัวนิดนึงเนาะเพราะว่า แดดมันจ้าแล้ว แล้วก็ไอ้ที่ยังไม่ห่อก็จะมีผลขึ้นมามีลูกขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับมีลูกขึ้นมาแล้ว เนี่ย นะครับนี่ครับ หาไม่เจอนี่เห็นไหม มีลูกขึ้นมาพวกนี้ต้องทำให้เสร็จวันนี้อ้าว เยอะเลยเยอะเลยนะครับ ออกมาเต็มเลย ท่านใดที่สนใจอยากจะได้กิ่งก็ เย็บๆมาก่อนนะครับแต่ไม่รู้จะได้ส่งวันไหน เนาะ ส่งไอ้ <laughs> ส่งอะไรนะส่งไอ้สะเดาดำไปเลยไป อะไรนะไปขอนแก่นก็น่าจะตายหมดแล้วเพราะว่าไม่ได้ห่อเขาอย่างดีเดี๋ยว มาดูตัวนี้ก็เลยให้ดูเลยเนี่ยนกน้อยนำโชคเอ้ยสวยสวยสวย มันมีอะไรดีๆเยอะนะครับที่ฟาร์มนะแต่มันก็ทำไม่ทันเนาะ เอาดูพริกนี่ พริกเครือตัวนี้ประมาณ5 ปีแล้วเนี่ย พอจะตายก็มาแต่งก็ขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับ เนี่ย พอมาแต่งก็ขึ้นมาใหม่ นะครับ พอหมดอายุไขนะจะตายแหละไม่ตายแหละก็มาแต่งกิ่งใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว ดกครับ นะนี่มันดีอย่างนี้แหละดินน่ะตอนนี้ดินจะหมดแล้วต้องเอา ดินปลูกที่ทำมา มาลงละ ด้านหลังด้านข้างนี้ก็จะเป็นมะละกอนะครับเป็นมะม่วง โอ้ยตอนนี้เละเลยไม่ได้ดู นั่นมะละกอก็สวยสวย โน่นสะเดาเมื่อคืนนี้ก็หักไปหลายกิ่งเพราะเจอลม มาดูมุมนี้บ้างครับ ตรงนี้เจอพาชมหน้าฟาร์มรกๆนะครับ นี่เมื่อคืนนี้เจอฝนครับพวกถุงทั้งหลายแหล่นี่ที่จะเอาออกตาก อันนี้อย่างที่ว่าล่ะไม่ใช่ไม้ประดับ ไม่ใช่ไม้ประดับ แต่เป็นมะเขือไข่เต่านะตอนนี้ไม่มี มีแต่มดครับ มีแต่มดนะพวกเพี้ยหายหมดแล้ว ต้องตัดแล้วนะ นี่เห็นไหมครับ แก้วมังกรนะพอถูกมาถ้าไม่รีบกินก็ทั้งมดทั้งอะไรลุยมด นะครับ ทั้งนกด้วยอะไรด้วย นกก็เยอะ มดก็เยอะ อันนี้มะเขือเจ้าพระยานะครับหนึ่งต้น กำลังงามนะติดลูกแล้วด้วยครับ ติดลูกแล้วด้วย อันนี้ทนแดดทนฝนทีนี้ต้องปลูกด้านหน้าแล้วเนี่ยถังทั้งหมดต้องปลูกมะเขือแล้วครับนี่มะเขือเจ้าพระยา อันนี้มะละกอนะครับ มะละกอเตี้ยพันธุ์ผสม แขกนวลกับดำเนินนะครับ ของเสียนันเขา เนี่ยมันจะเตี้ยจริงนะเนี่ยพี่น้องเนี่ยผมจะปลูกให้เต็มเลยเนี่ยวันนี้จะทันไหมนี่ เนี่ยมันมีถังว่างๆอยู่ ให้ดูสะระแหน่ครับ สะระแหน่โอ้ยงาม แต่ว่าปลูกเต็มทั้งหมดเหลืออยู่แค่นี้แหละครับเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้ หักยอดเสียบเด็ดยอดเสียบก็ไม่รอดตายหมด มีคนบอกว่าเอายอดเสียบก็ได้เด้ออาจารย์ว่าโอ้ยมอเหลือคือเขาครับเนี่ย แต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่เนี่ยก็จะปล่อยให้เขาสวยๆดูแลเขาเนาะ เนี่ยมีหญ้ามีอะไรขึ้นมา วันนี้หน้าฟาร์มเนี่ยครับดินล้วนซุยอย่างงามเลยเนี่ยนะ อ้าวงามงามพี่น้องงาม อะไรเนี่ยงามเด้อนี่ใบใหญ่อวยสวยแล้วครับเนี่ย เอาละครับได้บ้างเสียบ้างเนาะ พายุมาเมื่อวานนี้ก็เละครับ ข้างหลัง วันนี้ก็เจอน้ำเจออะไรไปหมดอ้าวเบิ่งไปครับเบิ่งได้ก็เบิ่งนะพี่น้องเด้อเบิ่งบ่ได้ก็ข้ามไป อย่าว่ากันไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ทำอะไรเลย แบบลูกทุ่งลูกทุ่งแบบบ้านนอกบ้านนอกนะ เห็นไหมครับฝนมาเละ นะใครเดินกลางแจ้ง ตั๊กแตนพอพระดาก็ไม่รู้ตายหมดหรือยังเนี่ยไม่ได้ดูเลย มีทั้งใบมะพร้าวอ้าวเจ้าของก็ไม่อยู่ แต่เราก็ดูไม่ได้นะเราก็ไม่มีเวลาทำ ดูแลกันไปตายก็ทิ้งไป นี่มะละกอครับ มะละกอแขกนวลดำเนินนะครับนี่ต้นยาวเลยต้นสูงเลยเดี๋ยวจะปลูกวันนี้โอ้ยมีแต่งานมันนี่ที่ทันอย่างแน่นี่ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ 0818787089 ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ